ใครเข้ามาแล้วนะครับขอคนละแชร์นะครับขอคนละแชร์เด้อพี่น้องนะ ขอคนละแชร์ นะจะได้มีโชคไปด้วยกันวันนี้นะครับเป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับหรือ บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวสากเนาะบุญข้าวสากนะ ทาง ภาคกลางหรือคนไทยคนจีนเขาจะเรียกวัน อะไรละไหว้พระจันทร์เนาะนะวันไหว้พระจันทร์นะครับจะขอแชร์นิดหนึ่งนะครับมันก็มีหลายแบบหลายประเภทเหมือนกันนะ รัฐบาลซื้อไว้แล้วค่ะที่อาจารย์ให้เนาะนะเขาก็เปิดแทงแล้วล่ะเนาะ ต่อไปรัฐบาลนะครับ น่าจะเป็นในห้องของอาจารย์หรือเปล่า ในห้องนะครับลงไปชุด3ตัวถ้าให้ชุดครั้งก่อนก็คือเป็นชุดรวมนะ ถ้าที่ได้ตังค์แน่ๆนะครับคือเอาไปวิ่งนะครับจะมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเราได้ตังค์หมดนะใครติดตามอาจารย์ที่ฟันนะเป็นฟันบนนะ ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะแต่มันจะผิดที่ เราจับคู่มันผิดนะเมื่อกี้งวดที่แล้วฟัน2นะครับมันมาหลักหน่วยงวดที่แล้วก่อนนู่น ฟัน5ฟัน9มันมาทุกครั้งแต่เป็นตัววิ่ง ได้ตังค์ตลอดนะครับหลายๆคนก็จะได้แต่วิ่งนะเพื่อ เม็ดหรือให้บนให้ล่างช่วงที่อาจารย์ให้เม็ดเดียวที่เขียนลายมือสมัยก่อน นะอาจารย์แต่ก่อนยังไม่มาไลฟ์สด 2-3 ปีคือหลังนะครับอาจารย์มาไลฟ์สดเดือนตุลา ปี63พอมาไลฟ์ครั้งแรกหลุด เลยนะ หวยลาวนี่หลุด นะครับหวยลาวหลุดสมัยก่อนนี่หวยลาวอาจารย์เนี่ยกินเรียบ นะตั้งแต่ โควิดรอบแรกนะ มันออกจันทร์พุธ มันออกวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะสมัยก่อน อาทิตย์ละ2 ครั้ง เข้าสนั่นหวั่นไหวนะครับโอ้ เขาก็มาจ้างให้เราไลฟ์ด้วยนี่แหละทีมงานแล้วก็ทางสปป.ลาวเขาบอกว่าจับตาให้ดูให้ดีนะ <laughs> กรกาฬสินธุ์คือใครนะไม่ได้กินเงินสักทีนะครับเขาเอา5ตัวเนาะ5ตัวเอาผล4ตัวมันก็ถูกนะครับจนเจ้ามือไทยมันหัวหมอนี่ <laughs> มาออกผลเองเอา4ตัวนะครับไม่เอาตามเรานะครับเขาก็เลยมาเอาแบบ6ตัว นะทางไทยก็เอาผล4ตัวดู เขาหนีเรา นะ ก็เลยพยายามทำบุญนะครับเหมือนที่อาจารย์ทัพตะเวนทำบุญเท่าทุกวันนี้แหละนะครับ ก็คือมันพอแล้วนะครับรถลาบ้านช่องอะไร อาจารย์ มันมาแบบ เราทำมันก็มีแต่ได้นะครับรถอาจารย์ก็คือซื้อเงินสดทุกคันทุกครั้งนะครับนะมันมีผล ดีๆสิ่งดีๆเข้ามาแบบนี้นะครับจึงบอกว่า ทำไปเถอะทำบุญเราทำ มัน มากว่าสิ่งที่เราทำนะ มันหนุนมันส่งมันสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ รัฐบาลเนาะใครยังไม่เห็นนะครับพิมพ์รัฐบาลหน่อย ขอลาวค่ะอาจารย์ <laughs> เวลาให้แล้วเนาะนะให้แล้วเดี๋ยวรอดูหน้าเพจอีกทีหนึ่งจะไม่ย้อนกลับจะกอไปข้างหน้าเดี๋ยว นะดูรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะไม่ย้อนคือหลังเนาะใครติดตามของอาจารย์นะเอาไปวิ่งกินตังนะครับเอาไปวิ่งได้แต่ตัวฟันของอาจารย์นะ งวดที่แล้ว ฟัน2นะพิมพ์รัฐบาลนะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะได้เห็น ว่าอาจารย์เน้นตัวไหน เนี่ยเน้นตัวไหน ลอตเตอรี่อาจารย์ ก็ซื้อเยอะอยู่เนาะ <laughs> นะจะมานับเป็นใบให้ไม่ได้ก็เลยถ่ายรูปเป็นบางส่วนมาให้ดูเดี๋ยวนะครับ ส่วนออมสินธกสเดี๋ยวค่อยว่ากันในรอบถัดไป นะยังไม่เร่งรีบ พิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทย ตัวฟันนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังเดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มหลังนิดหนึ่ง ใครตามเนาะอย่าสับสนนะ อย่าสับสนนะครับ ที่อาจารย์ทำบางทีเราก็หนีเจ้าหลอกเจ้า นะครับหนีเจ้าหลอกเจ้าไม่ให้เขาเราจับจุดเราได้ ในหลักหน่วยมี3ตัวเนี่ยอาจารย์เอามาหมดจะไม่ตัดนะครับแล้วก็ลบ1บวกขึ้นมา1มันก็จะเป็น5หางนะ ถ้าอาจารย์ตัดทีไรจะตัดตัวมันออก ถูกทุกครั้งออก ตลอดก็เลยไม่ตัดนะงวดนี้ไม่ตัดงวดที่แล้วตัด3ออกด้วย นะครับเดี๋ยวงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เดี๋ยวนะ อยู่ในเครื่องไหนเนาะ เดือน8พฤษภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาสิงหากันยากันยากับวันที่1เดือน8กันยาอาจารย์ให้9มันเข้า4ตัวมันเข้า3ตัวเนาะมันออก594เตโตดอ่ะ งวด ที่ผ่านมา เป็นกันยาเนาะกันยาเพิ่งเริ่มงวดแรก นะครับงวดที่ผ่านมา คือให้2นะครับทุกคนใช่ไหมมันจะข้ามเลยมันจะไม่เรียงกัน นะมันออก3223เนาะอันนี้ฟันนะครับมาตลอดนะ ย้อนไปหลังอันนั้นกัน มันต้องเป็น ตุลาอยู่ไหนเนาะตุลา อยู่ในเครื่องก็เลือกเครื่อง ตุลานะใครตามก็3ตัวแตกนะอันนี้ตุลานี่เห็นไหม นะครับมันออก594นะครับ3ตัวแตก มันทั้งปีนะครับมันอยู่น่าจะอยู่ในเครื่องนี้นะเครื่องนี้มันหน่วยความจำเต็มนะครับมันจะเอาไว้เยอะไม่ได้ นะงวดนี้นะครับทุกคนนะ ทวนดูนิดหนึ่งนะครับงวดนี้อยู่ในเครื่องนี้ไปละ ตาย นะอยู่ มันข้อมูลมันทับถมกันนะงวดนี้นะครับฟันตัวนี้นะ ฟันตัวนี้นะครับนะหลักหน่วยนะฟังนะครับหลักหน่วยอาจารย์ได้4ได้5ได้6หลักหน่วยได้4ได้5ได้6อาจารย์ลด1ก็เป็น3เพิ่ม1ก็เป็น7มันเป็น5หางนะครับแต่วิ่งนะครับรอรับตังค์ นะ บางคนอาจดูอย่างนี้จะไม่รู้ว่าตัวเน้นนะต้องรอดู3ตัวเท่านั้นถึงจะรู้นะครับเพราะฉะนั้น3ตัวถ้าเห็นแล้วก็อ้อนะครับ3ตัวนั่นนะครับเห็นไหม อาจารย์เอามาหมดนะครับหลักร้อยนะ5นะครับ5เท่านั้นนะครับเอาหลักร้อยมั่นใจคือเอา5มาหมดเพราะ5มันเข้าทั้งกำลังวันทั้ง ตัวเด่นนะครับ อาจจะเป็นหามด้วยนะครับนะที่ชอบก็คือนี่แหละนะครับทำไม นะ เห็นไหมเอ่ยอันนี้ถ้าชุดรวยคนจะดูออกเลยถ้าอาจารย์ไม่พยายามลงชุดนี้ เพราะรู้ชุดนี้เขาก็รู้ว่า ตัวเน้น ของอาจารย์ตัวเด่นคือเลขท้ายเลข3ตัวนะครับทุกแนวทาง ทุกสำนักนั่นแหละนะอาจารย์ทุกอาจารย์เขาก็อยากให้เลข3ตัวเขาแตก ก็คือเลขท้ายเลข3ตัวเขาจะมองออกนะครับนะ ถึงลงเฉพาะตัวนี้นะครับ เห็นไหม มองออกเนาะ นะ ที่เน้น นะครับ เดี๋ยวเปิดใจกันว่ากัน เปิดใจว่ากันเนี่ยอาจารย์ซื้อ2หนัก2หาง จะน้อยลง แต่ว่า06ซื้อไหมซื้อแต่ไม่เยอะนะครับอันนี้มันถ่าย ตั้งแต่วันแรก จริงๆมันเยอะกว่านี้เนาะมันเยอะกว่านี้นะครับ ทำไมบนซื้อลอตเตอรี่มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างหรือบางทีอาจจะ ได้ข้างเคียงหรือหวังรางวัลที่1นะครับอาจารย์เคยได้ข้างเคียงก็ได้แล้วเหลือรางวัลที่1รางวัลที่1เคยถูกมา5ตัวผิดตัวหน้า ก็มาแล้วนะครับถูก4ตัวหลังก็ถูกมาแล้วนะครับเหลือวันที่1เท่านั้น นะอันนี้นะแบ่งแบบ ไม่กักนะครับให้เห็นให้ทุกคนเกิดความมั่นใจบางคน คนที่ให้เลขแม่นๆบางทีเขาก็ให้ตามสูตรเนี่ย เข้าเขาทำไมไม่ได้ตังค์เพราะเขาไม่เล่นเล่น50 บาทมันไม่ใช่แล้ว ถ้าเลขเข้าจริงแม่นจริงอ่ะคุณต้องอัดนะ <laughs> ถ้าคนให้เนี่ยคุณต้องมั่นใจในสูตรแต่เลขบางคนเข้าแล้ว ว่าเข้าแต่ เป็นเพราะความดีความบังเอิญหรือโชคอะไรเขาก็ไม่ให้แบบนั้นตัวเองไม่ได้ตังค์มันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ อาจารย์อัดตัวเดียวนะครับได้รถเก๋งฟรีคันหนึ่งก็มีนะครับ <laughs> ได้ยาริสฟรีคันหนึ่งราคา600,000 กว่าเนี่ยนะนี่คืออาจารย์ถ้าชอบบ้าบินมาก จัดเป็นตัวเดียว 3,500 ลอตเตอรี่มันได้ลอตเตอรี่ก็ได้3ตัวหน้าอีก10ใบ3ตัวท้ายอีก10แล้วก็2ตัว งวดนั้นน่ะได้ครบเซต นะครับแบบเสบิดเปิดเผยก็น่าจะเป็นจากกุศลผลบุญที่ ทำบุญตะเวนทำบุญทำลงทานนั่นแหละ นะครับที่ทำถูกอาจารย์ก็ถูกก็ เอาไปทำบุญเหมือนเดิม